ับสบายดีเด no ้อสบายดีเนาะเอฟซีสุบสู่สกุลเนาะพบกันเซ็นเกาเซ็นเคยเนาะพี่น้องเนาะพบกันเซ็นเกาเซ็นเคยกับสองอันก่อนแน่วเนาะพี่น้องเมื่อไงซื้มาปลูกมกทั่วหม่เด้อพี่น้องเนาะเ้าเห็ดอ่าคู่ไปแล้วเลยเนาะกำลังสีผสมผุ่นเนาะเบอร์น้แม่นห้าเก็บเด้นาะักแยงกับมกทั่วกับกำลังเป็นดอกแต่ว่าใหาจิปลูกเสริมอีกหนึ่งให้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเบมึงกองน้ำน้ำกันเนาะก่อนเดินมุดห้าก่อนสีผสมผุ่นก่อนปุ่นกดี๋ยวมี ขี่แวะก็แบบแกบโจดเนาะมาใส่เพื่อว่าไม่ได้เขาปลูกบ่ิหารดินมันมันแกนนะ่นเนาะมันจะเกิดใบเนาะเบิ่งน้ากันได้พี่น้องเนาะเบิ่งน้ากันเนาะเนาะหอยตัวนี้เป็นขีแ้แกบแกบกับขี่เนาะพี่นนะ้อแบบงแกบโจดเท่านี้แหลนะเนาะกับขีแบบ่แวะผสมกัน ผูกนกำได้พี่น้องมนี้ไ <c oughs> mm ่กนาะโอ้มากงาเนาะตัวี Alright, <c oughs> ้แม่ายมาเ้าเนาะใส่ไห้เนาะผูกได้ปนี้พี่น้องลูกได้เนาะการผูกเากเอาระยะห่างประมาณประมาณเกือบกว่าเนาะเนาะ dạy mặt hàng này nó dạng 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 nó Nó chỉ dạng cúm dạng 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 nó dạng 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 Nó dạng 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 Nó dạng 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 ถ้าลงไปไว้มันแจบแม่นท่าเลยถ้าลงไปไว้มันแจบเนาะพี่น้องเนาะคันถ้าเอาดินใส่โดดมันจะแจบกนละัวจะบกเกนะิดเนาะดินมันหักเนานะแจบไปได้เ,เะนาะขึ้กลัวๆพี่น้องแจบไปเลยขึ้นกลัวๆใส่ในทัวร์งไปซ่องไมนะนะ้เาามนาะใส่ซ่องไม้พี่น้องเนาะซ่องไม้แล้วก็ตามวยฟุ้เนาะฟุ้ลงไปเห็เนาะ ไปดนะ้วยเนาะคือปลายเนาะพี่นะ้องเนาะขั้นไก่กัะนายมันทีนี่จะบ่ริจาเป็นหมาเปน็นไรหมากรกเนาะโผกนะปไปดนะ้วยเนาะช่องนะั้นช่องนะังนะ้นไปด้วยก็ใส่ป <c oughs> ุ่นลงไปตล่ลงไปเนาะเกาใส่ปุ่นแบบนี้ด <c oughs> ินจะบาดแฉบดนะ้วยพี่นอนะ้องบาดแฉบเนาะใส่ไปดนะ้วยเนาะ คุณ เดี๋ยวู่นึงพี่้องคู่ที่สอง้วลนี่ยู่ที่สอนะแงก่อนโอ้นี่มันจะแบด้ถ้าดินแจบน่มันไ่เกิดนะเนะอนี้ลงก่อนแจบ้าครับ ามวยนันทัวรเนาะทัวรอ่ลงไปเรือยๆลงไปเลยตามเหมนคุณ ở <laughs> Ừ. <cười> ừ. <cười> <Sáng nhiều. cười> น็อตข้างนองมือนีดเอาลยสองคู่ไม้ไปเรื่อยเนาะไม้ไปเรอยจะเนางหยอดบับทวหยอดก็ตามแบบคนทวาก่อนเรอยสองไม้สองไม้ตามคน เส่หน่อยใส่ปูนน้ำหนังจึงไม้เนาะลันไปเรื่อยถามั่นคือัวแต่แหน่ายจะเริ่เเนาะส่งหน่อยสงหน่ยไปเลื่อยงบิดไไปเาพี่น้องส่งไม่ไปเยเนาะ ขอบคุณโอ้ยด้วยเนาะ